เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สวัสดีครับแฟนเพจของ PostToday นะครับรายการ Big Talk Big Story นะครับกับพวกเราทีมงานทีมข่าวของ PostToday วันนี้ก็มาเหมือนเดิมนะครับเรามีนัดกันทุกวันช่วงเย็นๆ6 โมงกว่าๆนะครับเราเจอกันที่นี่นะครับพร้อมกับทีมงานของเรานะฮะ ไม่ใช่ผมมาคนเดียวนะครับทุกคนจะแวะเวียนสับเปลี่ยนกันมานะฮะแต่ว่าคนนี้ที่อยู่กับผมตลอดเนี่ยคือคุณเกียรติศักดิ์ผิวเกลี้ยงนะฮะหัวหน้าข่าวเศรษฐกิจของ PostToday คุณเกลี้ยงต้องอยู่กับผมทุกวันสวัสดีครับคุณเกลี้ยง
ครับ สวัสดีครับคุณสมชายครับสวัสดีครับแฟนเพจ PostToday ทุกคนครับ วันนี้นะครับคุณสมชายผมขอพูดก่อน
ได้เลยได้เลยเต็มที่เลยครับ
<laughs> วันนี้ขอ พูดก่อนครับก็สรุปเลยนะวันนี้อย่างต่อจากภาคที่เราเมื่อวานที่เราคุยกันก็เรื่องของการประชุมศบคชุดใหญ่
ครับ
นะครับว่า ทุกคนก็จับตามองนะฮะเป็นเรื่องหลักเลยนะครับผม
ครับ
ยอดผู้ติดเชื้อนะครับผมวันนี้ก็เพิ่มสูงขึ้นนะครับ
ครับ 7,526 รายนะฮะ
ครับผม
ก็
ATK อีก 2,000 นะฮะ
2,244 เลขอาจจะสวยแต่ว่าเราไม่ค่อยชอบนะฮะเลขสวยๆเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับ 2,224 รายอันนี้เฉพาะที่ตรวจเจอ
ครับ
ATK นะ
ใช่ครับ
แล้วที่ไม่ตรวจแล้วติดเชื้อเท่าไหร่ไม่รู้ไอ้ตรงนี้ไม่มีการรายงานไงในเมื่อไม่ตรวจก็ไม่เจอนะฮะ
อ่าฮะ ใช่ ครับ ใช่ครับก
ยอดผู้เสียชีวิต19นะฮะ
็ อ่าฮะ
ทีนี้เนี่ย
ก็
ไปดูยอดจังหวัดที่ติดเชื้อสูงสุดก็น่าสนใจนะคุณเกี้ยง นะฮะ
ครับ
อย่างจังหวัดชลบุรีเนี่ยโอ้โหนำโด่งมาเป็นที่หนึ่ง
ไม่ตกเลยใช่ไหมครับ อ่าฮะ
3 วันติดต่อกันแล้วนะ
ติดต่อแล้วครับผมว่าชลบุรีเนี่ยนะครับจะครองที่หนึ่งต่อไปเรื่อยๆนะครับผมว่าใครใครล้มชลบุรียากผมว่านะช่วงเนี้ย
ครับชลบุรีเนี่ยวันนี้ยอดที่ประกาศออกมา
ครับผม
1,342 นะฮะ
โดดเยอะโดดเยอะมากนะครับคุณสมชาย
เมื่อวาน 760
นะครับวันนี้ 1,000 นะ
1,342 ก็เยอะครับ
เพิ่ม ได้เท่าตัวนะครับเกือบ 1,400
ครับ โดยเฉพาะพื้นที่อำเภอเมืองบางละมุงเนี่ยโหติดกันเยอะนี่คือที่ตรวจเจอนะครับ
ครับผม อ่าฮะ อ่าฮะ
อันดับ 2 ก็ยังเป็นสมุทรปราการนะครับเมื่อวานกรุงเทพอาจจะขึ้นมาเป็นอันดับ2ใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผม
สมุทรปราการเนี่ยเมื่อวานก็สมุทรปราการนะครับวันนี้ติดเชื้อ561เมื่อวาน494นะครับ
ครับ นี่ยังโดดได้มากนะครับผม
ไม่มากนะครับอันดับ3 กรุงเทพวันนี้ที่ประกาศออกมาติดเชื้อ456นะครับ
นะฮะ
เมื่อวานนี้ติดเชื้อ454
ครับ โอ้โหสองคนอันนี้คง
แค่ 2คน นะครับ
ครับผม
ส่วนจังหวัดอื่นก็
คนกรุงเทพนี่น่าจะระวังตัวพอสมควรครับผม
ครับส่วนจังหวัดอื่นก็ สลับกันไปอุบล
นะฮะ
ขอนแก่นเชียงใหม่นนทบุรีภูเก็ตนครศรีธรรมราชระยองก็ยังอยู่ในอันดับ
นะฮะ
ต้นๆนะครับคือใน10 อันดับที่
ต้น ก็
มียอดผู้ติดเชื้อ
ครับผมการที่คุณสมชายไล่มาก็คือมีชลบุรีเนี่ยน่าเป็นห่วงสุดนะครับผมก้าวกระโดดมากๆนะครับผมก็เป็นที่มาของการประชุมศบคชุดใหญ่วันนี้นะครับเลยต้องออกมาตรการเข้มข้น
ครับ
นะในระดับหนึ่งนะครับผม
ครับ
ก็เป็นไปตามคาดว่ายังไม่มีการล็อกดาวน์ แต่ เราเนี่ยเราตั้งหัวไว้ว่าก็คือกึ่งล็อกดาวน์เนี่ย
ล็อกดาวน์ครึ่งๆกลางๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะว่ามีข้อห้ามมีข้อกำหนดบางอย่างที่เขาห้ามเรามันก็เหมือนกับล็อกดาวน์ไกลๆนั่นแหละ
ว่า ใช่ มันล็อกดาวน์ไกลๆถูกต้องครับ
ใช่
ว่าจะเอาอยู่ไหมนะครับผมแล้วอยากให้คุณสมชัยสรุปใจความเลยครับว่าวันนี้ศบค
ครับ
การประชุมมาข้อห้ามเป็นอย่างไรบ้างครับที่น่าสนใจครับผม
ครับเอาที่ชัดๆก็แล้วกันนะคุณเกี้ยงนะ
ครับใช่ครับ
เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยคนอย่างที่เราคุยกันเมื่อวานว่าเรารอคอยเราติดตามการประชุมวันนี้มาก
ครับ
เพราะด้วยความที่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลังเทศกาลปีใหม่มีการติดเชื้อโควิดเยอะโดยเฉพาะโอมิครอนนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
กันเยอะมากก็หวังว่าวันนี้ศบคชุดใหญ่คงจะมีมาตรการอะไรที่เข้มข้นมากอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ที่จะออกมาแต่ปรากฏว่าการประกาศวันนี้ ก็ผมว่ามันธรรมดานะก็เข้มข้นระดับหนึ่งแต่มันไม่เข้มข้นมากที่จะทำให้
อ่าฮะ ครับผม
หยุดเชื้ออะไรต่างๆได้อะอย่างเช่นว่า
ครับผม
วันนี้ศบคก็มีมตินะครับปรับพื้นที่ ควบคุม จากเดิมเนี่ยกำหนดเพียงแค่39จังหวัดนะฮะวันนี้ก็เพิ่มเข้ามาพื้นเป็น69จังหวัดนะครับ
ครับผม ครับผม
และก็พื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยว8จังหวัดเนี่ยก็ให้บริโภค
ครับผม
แอลกอฮอล์ได้ถึง3 ทุ่ม
ครับผม
นะครับจากเดิมที่อาจจะถึง5 ทุ่มใช่ไหมตอนนั้นนะฮะ ทีนี้เนี่ยมันมีความเข้าใจที่คนอาจจะเข้าใจผิดว่าที่ผ่านมาอาจจะดื่มสุราได้เกือบทุกจังหวัดใช่ไหมครับ
ใช่ครับจะครับทุ่ม อ่าฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยโอเคละอาจจะดื่มได้ทุกจังหวัด
อ่าฮะ
แต่ต้องดื่มที่บ้านแต่ว่าคุณไม่สามารถดื่มในร้านอาหารได้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องถูกต้องครับ นะฮะ
สุราหรือว่าแอลกอฮอล์ที่จะดื่มในร้านอาหารได้เนี่ยจะต้องเป็นพื้นที่สีฟ้าเท่านั้นนะครับ
ครับ
พื้นที่สีฟ้าก็คือพื้นที่นำร่องเพื่อการท่องเที่ยว นะฮะมีอยู่8จังหวัด นะครับ8จังหวัดที่สามารถดื่มสุราได้จากเดิม ตอนช่วงปีใหม่เนี่ยดื่มได้ถึงตี 1ใช่ไหม
ใช่ครับ
พื้นที่สีฟ้าเนี่ยคือพื้นที่นำร่องเพื่อการท่องเที่ยวเนี่ยมีจังหวัดอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะบอกให้คุณเกี้ยงหรือว่าแฟนเพจเราอาจจะงงๆสักนิดหนึ่งนะฮะ
ครับผม
8จังหวัดก็คือกรุงเทพมหานคร กาญจนบุรีกระบี่
ครับผม
ชลบุรี นนทบุรีบ้านคุณเกี้ยงด้วยนะครับ
อ่าครับผม
ปทุมธานีพังงาและก็ภูเก็ตอันนี้ให้บริโภค
ครับผม
สุราในร้านได้นะครับ
ครับ
ของใหม่นี่คือไม่เกิน3 ทุ่มเขาปรับเวลาลงมานะ
อ่าครับ อ่าใช่ครับจากเดิม5 ทุ่ม
ครับปรับลงมาเหลือ3 ทุ่มไม่เกินนะครับ
ครับผม ครับผม
แต่ข้อเท็จจริง
ครับ
มีการสั่งไว้แล้วก็ตุนไว้ใต้โต๊ะหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบกันดูเจ้าหน้าที่ก็ต้องตรวจสอบดูถ้าเป็นอย่างนั้นก็ถือว่าผิดนะฮะ
อ่าฮะ
เพราะว่า3 ทุ่มเนี่ยต้องห้ามบริโภคห้ามขายห้ามดื่มทั้งหมดเลยนะฮะ
ครับผม
นี่คือมาตรการที่กำหนดวันนี้ในเรื่องของการดื่มสุรานะครับ ส่วน
ครับผม
การปรับลำดับปรับอันดับสีใหม่เนี่ยคือ พื้นที่เป็นพื้นที่ควบคุมเนี่ยจาก39เป็น69เนี่ยโหถ้าเราจะอ่านมันก็หลายจังหวัดนะครับ
อ่าไม่ต้องอ่านครับคุณชาย
ครับ
ก็คือประเด็นก็คือว่าเขาแบ่งเป็นสองกลุ่มอ่ะ77จังหวัดเนี่ยก็คือมี8จังหวัดนำร่องแต่8จังหวัดสีฟ้าที่กินเหล้าได้ถึง3
ครับ
ทุ่ม
ครับ
จาก5 ทุ่มเหลือ3 ทุ่ม แล้วก็ ที่เหลือทั้งหมดของประเทศกินเหล้าไม่ได้เอาง่ายๆอย่างเงี้ยครับคุณสมชายเพราะผมมานั่งบวกดู69บวก8ที่77พอดีใช่ไหมครับ
ครับ เอา ใช่ใช่คือเข้าใจง่ายๆก็แล้วกันว่านอกเหนือจาก
อ่า 8 จังหวัดนี่กินเหล้า
8 จังหวัด
ที่ร้านอาหารไม่ได้นะครับผม
ครับ นอกเหนือจาก8 จังหวัดที่เป็นพื้นที่นำร่องเนี่ยคือกินเหล้าที่ร้านอาหารได้แต่ต้องไม่เกิน3
อ่า
ทุ่มส่วนที่เหลือ
ใช่ครับ กินไม่ได้เลย
กินไม่ได้เลยที่ร้านอาหาร
ที่ร้านอาหารที่ร้านอาหารนะครับผมอ่าฮะ
แต่กินที่บ้านได้ใช่ไหมคุณเกี้ยง
กินที่บ้านได้ครับยังกินที่ร้านอาหารได้แต่ห้ามกินที่ร้านนะห้ามกินที่ร้านเท่านั้นเองฮะร้านอาหาร
เขาไม่ได้ ห้ามกินที่ร้านนะฮะเพราะว่า
ร้านอาหารยังไม่ได้นะครับผม
ครับ
ผับบาร์ยังเปิดไม่ได้นะครับผมอ่าฮะ
ครับ ส่วน
อ่าฮะมาตรการปรับพื้นที่สีนี่มีผลวันที่เท่าไหร่ครับคุณชาย
ปรับพื้นที่สีนะครับถ้าเรื่อง พื้นที่จังหวัดที่เพิ่มเป็นพื้นที่ควบคุมเนี่ยเริ่มวันที่ 9 มกราคม
โอ้ครับผมก็ยังมีเวลา
วันนี้ที่ อีก2วัน
ยังมีเวลาทิ้งทวนนะครับก็ดื่มได้
ถือว่าเร็วไหมถือว่าเร็วไหมเพราะเมื่อวานที่เราคุยกันคือเราอยากให้ ประชุมวันนี้เนี่ยพรุ่งนี้ก็มีผลบังคับใช้เลยใช่ไหมฮะแต่
ผมว่า แหม ใช่ ผมว่า
ก็ถือว่าเร็วนะอ่ะ
ส่วนผมส่วนตัวผมว่ายังช้าไปนะยังมีผมไม่เข้าใจว่าคือ
ห่างกัน
เหมือนกับว่าก็ ส่วนหนึ่งอาจจะมองว่าร้านค้าเห็นใจร้านค้าตุนเหล้าไว้นะครับขายหมด2 วันนี้ทิ้งทวนไปหรือว่า
ครับ
มันก็จะ เป็นตัวเร่งให้คนมาดื่มกัน2 วันนี้แล้วก็ติดเชื้ออีกเปล่าเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าจะได้คุ้มเสียหรือเปล่านะฮะผมก็จริงถ้าใจจริงผมก็ไม่อยากจะให้มันมีทำช่วงเวลาที่ทอดยาวไปเยอะ
อ๋อ หมายถึง อ๋อหมายถึงว่าคุณเกี้ยงเป็นห่วงว่าไอการปรับสีเป็นพื้นที่ควบคุมจาก39เป็น69เนี่ยเกรงว่าคนจะ
2 คืนนี่ก็เยอะนะครับคุณชาย ครับผม ครับผม
ไอ้นี่เขาห้ามดื่มสุราอยู่แล้วไง
ก็ต้องทิ้งทวนดิ ใช่ครับแต่ว่าจังหวัดบางจังหวัดที่เขากินได้ถึง5 ทุ่มเนี่ยเขาก็ทิ้งทวนดีครับคุณสมชาย
ครับ อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่าฮะ
อ่า
จังหวัดที่ถูกเพิ่มขึ้นมาเขาก็ยังกินได้ถึง5 ทุ่มอีก2 วันถูกไหมฮะ
ครับ
ร้านอาหารเขาก็ต้องทิ้งทวนต้องจัดโปรนะ คนชอบดื่มก็ต้องรีบไปกินนะฮะก็เกิดการรวมหมู่
อย่างนั้นเลยเหรอฮะ โอ้
ครับผม
ครับนี่ก็คือเอาเป็นว่าเป็นความกังวลของหลายๆส่วนของคุณเกี้ยงก็แล้วกันนะฮะ
ของผมเอง ของผมเองครับผมครับ
ทีนี้เนี่ยผับบาร์คาราโอเกะต่างๆที่เดิมจะบอกว่าวันที่15จะเปิดได้ใช่ไหมแต่ว่า
อ่าฮะ
สถานที่เหล่านี้กลายเป็นจำเลยของสังคมไงใช่ไหมฮะว่า
ใช่
เป็นตัวแพร่เชื้อโควิดในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ย วันนี้เขาก็เลื่อนออกไปไม่มีกำหนดนะแต่ว่าเขาก็มีการผ่อนคลายของคุณเกี้ยง
ครับ ครับผม
สามารถเปิดเป็นร้านอาหารได้นะครับ
ครับ
คือปรับรูปแบบผับบาร์คาราโอเกะ มาเปิดเป็นร้านอาหาร
อ่าฮะ
แต่ว่าจะต้องได้รับใบอนุญาตจากคณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดหรือของกทมของกรุงเทพเนี่ยต้องได้รับความเห็นชอบจากกทมนะครับแล้วก็ต่างจังหวัดก็ ของจังหวัดโดยการพิจารณาของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะฮะ
ครับผม
อันนี้เขาเริ่มวันที่16มกราคมนะ อาจจะ
ครับ
วันนี้วันที่7อาจจะช่วงเวลา 4-5 วันที่เหลือนี่ก็คือให้คณะกรรมการไปตรวจถ้าสถานที่แห่งไหนผับบาร์คาราโอเกะไหนอยากเปิดเป็นร้านอาหารก็ไปยื่นและให้เจ้าหน้าที่มาตรวจถ้าเข้าเงื่อนไขนะครับ
ครับผม
ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่กำหนดด้วยนะถึงจะ
อ่าฮะ ครับผม
สามารถผ่านได้ไอ้ตรงนี้มันอาจจะเป็นช่องว่างอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ที่ผ่านมาก็
นะฮะ
มีการนินทากันเยอะนะฮะ
ครับผมที่ผ่านมาก็คือว่าผับจริงๆผับบาร์เขาก็ผมว่าเขาก็แปลงนะเท่าที่รู้เนี่ยเขาก็แปลงเป็นร้านอาหารมา แปลงขายเป็นร้านอาหาร มานานแล้วนะ
ใช่
อ่าฮะ
ที่ติดกันนี่แหละฮะที่ติดกันก็อาจจะมาจากส่วนนี้เยอะ
จะฮะแล้วก็ <laughs> ครับผมก็ต้องลุ้นต่อไปก็นี่แหละครับก็เป็นหัวข้อที่เราบอกว่าเนี่ยล็อกดาวน์แบบครึ่งๆกลางๆอย่างเงี้ย นะครับผม
ครับ แล้วก็
จะล็อกก็ไม่ล็อกอะไรเงี้ยจะเอาอยู่ไหมครับผม
มันก็ยังมี
ครับคุณสุชัยว่าต่อ
ในส่วนอื่นด้วยนะฮะเห็นชอบปรับมาตรการป้องกันโรคสำหรับการเดินทางเข้าราชอาณาจักรอันนี้นะฮะ
ครับผม
คือนี่นะข้อนี้น่าสนใจคุณเกี้ยงเขายกเลิกการกำหนดกลุ่มประเทศเสี่ยง
ครับ
ในการเข้าราชอาณาจักรนะ
ใช่ใช่
ก็คือเดิมเนี่ย
ใช่ครับ
ห้ามประเทศในทวีป
กลุ่มประเทศแอฟริกา
แอฟริกาทั้งหมดเพราะว่าเขามองว่าแอฟริกาเนี่ยเป็นต้นตอของเชื้อโอมิครอนไงที่ว่ามันระบาดที่แอฟริกาใช่ไหมเดิมเขาห้ามไม่ให้เข้าประเทศเรานะกลุ่มนี้กลุ่มประเทศแอฟริกาทั้งหมดเนี่ย
ใช่ครับ
วันนี้เนี่ยศบค
ใช่ครับ
ได้มีมติว่าสามารถเข้าประเทศได้เหมือนประเทศอื่นๆ นะครับ
อ่าฮะ
แต่ว่า ก็เป็นไปตามแนวทางที่กำหนดของแต่ละประเทศแต่ละรูปแบบนะครับเริ่มอันนี้เริ่มวันที่ 11 มกราคมนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เปิดรับผู้เดินทางเข้าในราชอาณาจักรในพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยว3จังหวัดนะครับ
อ่าฮะ
เพิ่มเข้ามานะครับ
อ่าฮะ
คือเดิมเนี่ยสุราษฎร์ที่เกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่า แล้วก็ที่กระบี่นะครับที่พังงาทั้งจังหวัด
อ่าฮะ
นะครับ
ใช่ครับ
โดยที่ผู้ที่เข้ามาคือนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดนะครับ
อ่าฮะ
รวมถึงการระงับลงทะเบียนเข้าราชอาณาจักรในรูปแบบ
ใช่ครับ
Test and Go อันนี้เลื่อนออกไปก่อนระงับออกไปก่อนนะครับ
ครับผม
เพราะเป็นห่วงว่าจะมีเชื้อนำเข้ามาที่ติดกันอยู่อะไรอย่างนี้ฮะก็คือ Test and Go เนี่ยก็
ใช่
ระงับออกไปก่อนแต่ว่าคนที่ลงทะเบียน ที่ค้างอยู่ในระบบเนี่ยสามารถเดินทางเข้ามาได้ภายในวันที่ 15 มกราคมนะครับ อันนี้ก็เป็น
ครับผม
หลักๆที่ศบคได้มีมติออกมาวันนี้ มันเหนือความคาดหมายไหมคุณเกี้ยง
ครับ ใช่ครับมันเหนือความคาดหมายครับก็แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลก็ยัง แหมยังกล้ากล้ากลัวๆนะผมว่ายังอะไรขึ้นกลางๆนะนะฮะ ก็ ในขณะที่ ร้านเหล้าอย่างเงี้ยฮะก็ยังไม่ปิดทั่วนะฮะอย่างจังหวัดกรุงเทพนี่ก็ยังสามารถถือว่าดื่มเหล้าได้นะ
ครับได้ดีเพราะว่าอยู่ในพื้นที่สีฟ้าพื้นที่นำร่องเพื่อการท่องเที่ยว
ยังดื่มเหล้าได้นะ อยู่พื้นที่สีฟ้าแล้วก็เป็นนะฮะแล้วก็เป็นอันดับสามที่ติดนะครับผม
ครับ
อันดับสามที่ติดเนี่ยผมก็ยังงงๆอยู่ว่า เออมันจะเอาอยู่ไหมอย่างนี้นะฮะแล้วก็เรื่องร้านผับบาร์ที่คุณใช้ตั้งข้อสังเกตนะครับผม
ครับ
นะฮะ
นน
เรื่องของการเปิดประเทศนะครับผม
ครับ
ครับก็
นนทบุรีก็ ติดอันดับที่7นะ หมายถึงว่าผู้ติดเชื้ออันดับที่ 7
มานนทบุรีอันดับเจ็ดแต่ว่าเป็นสามารถเป็นจังหวัดที่สีฟ้า
สีฟ้า
นะครับผม
สามารถดื่มเหล้าได้
นะฮะ
นะฮะ
ใช่ครับ
เห็นไหม
นะฮะ
นี่ก็คือ
อ่า
อย่างจังหวัดภูเก็ตอย่างเงี้ย ภูเก็ตก็พื้นที่นำร่องเพื่อการท่องเที่ยวสีฟ้าดื่มเหล้าได้เหมือนกันนะครับที่
ดื่มเหล้าได้เหมือนกัน
วันนี้ภูเก็ต
ทั้งที่
ติดเชื้อเยอะนะคุณเกี้ยงนะฮะ
ใช่ครับ
415 รายวันนี้ที่ประกาศออกมาเนี่ย
อ่า
แต่
ใช่ใช่ผม
ก็ยังดื่มเหล้าได้
ยังดื่มเหล้าได้
ส่วนใหญ่ติดจากสถานประกอบการที่อยู่ตามชายหาดกระลนอะไรเงี้ยที่เขาไปตรวจสอบออกมาอย่างเช่นตรวจสอบ 1,000 คนเนี่ยติดเสียเกือบ159คนนะคุณเกี้ยง
โอ้ตายครับผมเอานี่ถ้าตรวจ10,000คนก็ติด1,000คนนะ
ใช่ไหม ครับ
ตรวจ1,000คนติด100นี่ถ้าตรวจหมื่นนี่ผมว่าติดก็ติดพันนะ นะฮะก็ตอนนี้ก็นี่แหละครับก็เป็นสิ่งที่ผมว่า กังวลนะ น่ากังวลว่าตัวเลขเนี่ยมันจะทะลุหมื่นทะลุไปนะฮะแล้วก็ มาตรการที่ยังเข้มข้นไม่พอเนี่ยมันจะหยุดเชื้อได้ ชะงักงันไหมนะฮะ
ครับ
ว่ามันจะทอดเวลาออกไปทำให้กิจกรรมการใช้ชีวิตกันอะไรอย่างวันนี้ก็มีขอทางส่วนราชการก็มีมาตรการย่อยๆออกมานะครับเรื่องของ work from home นะครับก็เลื่อนไปขยายไปจนถึงวันสิ้นเดือนเลยนะคุณสมชาย
ครับสิ้นเดือนมกราคม
สิ้นเดือนมกราเลยนะฮะเนี่ยฮะ
ส่วนเอกชนก็ขอความร่วมมือใช่ไหมฮะ
ก็ ขอความร่วมมือใช่
ครับ
ครับผมเพราะว่ารัฐบาลคงมาไม่มีเงินเยียวยานะครับเพราะว่าถ้าให้เอกชนถ้าบอกว่าให้ work from home นี้ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะครับเหมือนครั้งก่อนนะครับผมสังเกตดูแล้วรัฐบาลพยายามจะทำอะไรที่ไม่ได้เป็นข้อห้าม เด็ดขาดนะครับเพื่อ
เพื่อที่จะได้ไม่ต้องจ่ายเงินชดเชยใช่ไหมคุณมองอย่างนั้น
ใช่ครับผมมองอย่างนั้นนะยังจะว่าไม่จ่ายเงินเยียวยาอย่างผับบาร์เนี่ยนะมันก็มาสุดทางนะก็ไม่รู้จะหาทางออกไงก็ให้เปลี่ยนเป็นร้านอาหารเลยแปลงเป็นร้านอาหารไปเลยนะฮะจะผมก็ให้ช่องคุณละนะฮะคุณต้องแปลงเป็นร้านอาหารส่วนจะ ทำได้ตามกฎ ทำได้ถูกต้องไหมจะไป มีความไม่ชอบมาพากลอย่างที่หลุมชาวตั้งข้อสังเกตไหมนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมแต่วันนี้ก็ถือว่าปลดล็อกตรงนี้ไป
ครับ มันเป็นเรื่องรายละเอียดเป็นเรื่องในระดับเจ้าหน้าที่ที่จะต้องลงไปตรวจสอบ
นะครับผม ใช่
ลงไปอนุญาตอนุมัติอนุญาตแล้วเขาจะทำตามที่ได้อนุญาตไหมก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่จะต้องไปว่ากันนะฮะถ้าเป็นอย่างนั้น
ใช่ครับ นะฮะ ใช่ครับแต่ใช่ครับแต่สิ่งที่
ก็เหมือนกับโยนภาระไปให้เจ้าหน้าที่แหละผมว่าถ้าเป็นอย่างนี้
ใช่ครับโยนภาระไป ให้เจ้าหน้าที่อีกแล้วก็ ก็น่าเป็นห่วงก็อย่างที่เราคุยกันนะครับว่าการให้ดื่มเหล้าใน8จังหวัดนำร่องนะ ก็8จังหวัดนำร่องเนี่ยก็3 ทุ่ม ผมว่า3 ทุ่มเนี่ยจะหยุดไหม
อืม
นะฮะมันก็มีปัญหาอย่างนี้ตลอดนะฮะอันนี้ต้องยอมรับนะอาจจะไม่ได้ทุกร้านแต่มันก็จะต้องมีอ่ะเดี๋ยวคุณสมชายดูเถอะ
ครับ
นะจะต้องมีการจับกันกินเหล้ากันข้ามคืนกินเหล้าอะไรเนี่ยฮะ
อย่างที่
นะฮะ
เราเคยตั้งข้อสังเกตไว้เมื่อ มีการห้ามครั้งก่อนๆเนี่ยว่า3 ทุ่ม
อ่าฮะ
เอาเข้าจริงเนี่ย
อ่าฮะ
ก็มีเสียงสะท้อนออกมาว่า3
อ่าฮะ
ทุ่มก็ไม่ได้หยุดกันจริงๆสั่งมา
อ่า
ก็เอามาตุนไว้นะครับ
มาตุนไว้นะฮะตุนนะฮะ
จาก จะเป็นขวดเหล้าหรือขวดเบียร์ก็เอามาเทใส่ภาชนะอื่นที่
อ่า
ดูแล้วไม่ใช่เหล้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะอ่าครับผมใช่ครับก็
แต่ว่าเขาก็มีวิธีการของเขาอะฮะแต่ว่าอยู่ที่เจ้าหน้าที่เนี่ย จะเอาความ
จะเอาจริงไหม
ทำไม่เห็นเอาหูไปนาเอาตาไปไล่หรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าวัตถุประสงค์ของศบคที่ออกมาวันนี้
ใช่ครับผม
คือต้องการ เขาไม่ต้องการให้ มีการติดเชื้อเพิ่ม
อือฮึ
มาจากการรวมกลุ่มมาจากการดื่มเหล้าแต่ว่ามันจะทำได้อย่างที่ศบคต้องการไหมถ้ามีการ
อ่า ใช่ครับ
หัวหมอมีการหลีกเลี่ยงทำนู่นทำนี่กันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับและสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดเลยคุณสมชายที่ผมเป็นห่วงนะคนอื่นอาจจะไม่ห่วงก็คือที่เราพูดกันก็แบ่งโซนง่ายๆนะ
ครับ
77จังหวัดเนี่ยก็คือ8จังหวัดกินเหล้าได้
ครับ
แล้วก็69จังหวัดพูดง่ายทานเหล้าที่ร้านอาหารไม่ได้
ครับ
นะฮะอันเนี้ยผมกลัวว่ามันจะเป็นแรงกดดันว่า69จังหวัดเนี่ยเขาทนไหวไหม
ครับ
นะฮะ เขาทนไหวไหมไม่ในทั้งในแง่ของผู้ประกอบการทั้งในแง่ของผู้ดื่มนะผู้ประกอบการเนี่ยเขาจะทนไหวไหมนะฮะว่าก็ต้องยอมรับนะว่าการขายสุรามันก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำให้เขาขายอาหารขายได้มากขึ้น
อ่า ใช่
นะฮะ
ครับ
ผมก็กลัวว่าเขาจะทนแรงกดดันนี้ไหวไหมถ้าทนไม่ไหวแล้วเขาเกิดไม่ได้ทำตามกฎขึ้นมามีการแหกกฎขึ้นมาเนี่ย นะฮะรวมกับเจ้าหน้าที่ไม่ดูแลไม่ทั่วถึงเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยผมก็
ที่ผ่านมา ที่ผ่านมาคุณเชื่อว่า จังหวัดเหล่านี้ไม่มีการแหกกฎเลยใช่ไหมที่ผ่านมาเนี่ย
<laughs> ผมไม่เชื่อ
ฮะ
<laughs> ผมไม่เชื่อผมเชื่อว่าทุกจังหวัดมีการแหกกฎนะฮะ
ครับ ทีนี้ถ้าแหกกฎเจ้าหน้าที่ไปเห็นแล้วอ้าวทำไมไม่จับมันก็จะเป็นช่องทางอีกที่ให้วิพากษ์วิจารณ์ได้อีกนะถ้าเป็นอย่างนี้
ก็ใช่ไงครับก็ใช่ก็นี่แหละครับก็นี่แหละครับว่าเป็นช่องทางว่าเนี่ยแหละครับก็
อืม ครับ
ผมก็เลยมองว่าสุดท้ายแล้วก็เนี่ยแหละการแก้ปัญหาแบบครึ่งครึ่งกลางๆเนี่ยมันจะล็อกดาวน์ครึ่งครึ่งกลางๆเนี่ย
ครับ
ก็จะเอาโอมิครอนไม่อยู่
มันไม่สะเด็ด
ผมเชื่อว่า
มันไม่สะเด็ดน้ำนะออกผลออกมาแบบนี้นะ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็เวลาก็มีการทอดเวลาไปนะมีช่วงเวลาของ
อืม
happy hour นะทิ้งทวนได้นะสองคืนนะ
ครับ อืม
คุณสมชายโอ้โหผมว่าสองคืนนี้กระจายเลยนะผมว่า
นี่ขนาดออกมาแบบครึ่งครึ่งกลางๆอย่างเงี้ยอย่าง Test and Go ที่จะระงับไปเนี่ยก็มีเสียงสะท้อนมาจากของภาคเอกชนเหมือนกันเขาก็ไม่เห็นด้วยใช่ไหมคุณเกียง
ใช่ครับ อย่าง Test and Go เนี่ยเขาก็ไม่เห็นด้วยเขาอยากให้มี Test and Go นะ
อืม
เพราะว่าเรื่องของการท่องเที่ยวนะฮะเรื่องของ sandbox เนี่ยก็ sandbox เนี่ยก็ sandbox ก็ได้เขาก็คงต่อรองกันก็ไปขยาย sandbox นะฮะ
ครับ
แต่ว่าก็ต้องยอมรับนะครับว่าก็เปิดให้ท่องเที่ยวได้นะครับก็ยังไม่ได้ปิดประเทศก็เปิดท่องเที่ยวได้นักท่องเที่ยวสามารถเดินเข้ามาใน sandbox ได้ หรือแม้แต่เดินทางเข้ามาเที่ยวประเทศไทยได้แต่ว่าถ้าไม่อยู่ใน
ครับ
sandbox ก็ต้องกักตัวอยู่ในห้อง 14 วัน14อะไรตามเกณฑ์ไปแต่ถ้าอยู่ใน sandbox ก็ถ้า RT-PCR ผ่าน1คืน ก็สามารถออกจากโรงแรมได้เลย
ครับ
นะครับผมไปเที่ยวในจังหวัดนั้นได้เลยนะฮะ
ก็ การมติวันนี้มันก็ มี อย่างที่บอกก็คือครึ่งครึ่งกลางๆมันก็อาจจะได้ไม่ได้ผล อย่างที่หวัง
ไม่ได้ผลเต็มที่ อ่าฮะ
100% ถ้าเป็นอย่างนี้นะการคุมโควิด
ใช่ครับ
เพราะทุกวันนี้สังเกตไหมว่า อาจทางส่วนราชการเองทางศบคเองอาจจะไม่ได้แถลงเรื่องตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิดแล้วแหละ อาจจะบอกว่าติดเชื้อโควิดแต่ว่าไม่ได้เจาะจงมาที่พันธุ์โอมิครอนไง
อ่า
ใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ใช่ครับผม
อืม
แล้วก็อย่างที่ผมชายว่าก็พยายามไม่เจาะรายละเอียดมากนะ
ครับ
แล้วก็ เรื่องของฉากทัศน์อะไรนี้ก็พยายามจะไม่ค่อยพูดถึงนะ
ครับ
อ่าฮะฉากทัศน์อะไรเนี่ยก็พยายามไม่ค่อยอยากจะพูดถึงเท่าไหร่ละนะฮะอย่างที่ผมชายยกตัวอย่างมาของภูเก็ตเนี่ยฮะตรวจ1,000 คนเนี่ยฮะ
ครับ
เจอ100เนี่ยนะครับ <laughs> ก็มันก็เป็นไอ้เรื่องเนี้ยก็พูดกันมา2 ปีแล้วไอ้การตรวจเชิงรุกเนี่ยภาคสังคมเนี่ยก็พูดกันมาเยอะแล้ว
ครับ ครับ
ว่าการตรวจเชิงรุกของรัฐบาลเนี่ยน้อย
อืม
นะครับผม
การตรวจที่ภูเก็ตตรวจ 948เป็นบวก159นะ
ส่วนหนึ่งก็ไม่ โอ้ครับผมมากกว่า 10%
มากกว่า 10%
นะครับผม
นะครับ
มากกว่า 10%
อืม
ก็ครับก็ เสาร์อาทิตย์นี้นะครับผมก็ลุ้นกันนะครับว่าเสาร์อาทิตย์นี้นะฮะ ว่าตัวเลขจะเกินหมื่นไหมวันนี้ผมคิดว่าจะน่าจะเกินหมื่นวันนี้นะฮะ ก็ปรากฏว่ายังอยู่ที่ 7,000 กว่านะก็ลองดูเสาร์อาทิตย์คุณสมชายนะฮะแต่อาทิตย์หน้าเนี่ยผมคิดว่าเอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่แน่นอน
นะฮะหลักหมื่นเนี่ยเอาไม่อยู่แล้วครับผม
เพราะดูไล่ตั้งแต่หลังปีใหม่มาเนี่ยมันกระโดดขึ้นเท่าตัวเกือบเท่าตัวเลยนะฮะจากเดิมที่เราลุ้นไปว่าโอ้โหเหลือแค่
ครับผม ครับผม
2,000 กว่าเราก็เริ่มดีใจแล้วนะแต่พอ
ครับผม
หลังปีใหม่มาตัวเลขเพิ่มสูงขึ้นมาขนาดนี้เนี่ยฮะ แล้วก็
อ่าฮะ
แต่ว่า โอมิครอนก็ มีการพูดถึงเพียงแต่ว่าไม่
ใช่ครับ
ได้พูดถึงว่าจังหวัดนี้ติดเท่าไหร่ยอดรวมของประเทศเท่าไหร่ไอ้ตรงนี้ เหมือนกับเขาพยายามจะไม่เจาะจงไม่เน้นตรงนี้เพื่อ
ไม่เจาะจง
เขากลัว
ใช่ครับ
คนแตกตื่นหรือเปล่าคุณเกี้ยงนะ
ใช่ครับเขากลัวคนแตกตื่นแต่ผมว่าเป็นดาบสองคมนะผมคิดว่าการไม่เปิดเผยเนี่ยยิ่งทำให้คนไม่รู้ข้อมูลการไม่รู้ก็ ทำให้เกิดไม่เกิดความระมัดระวัง
ครับ
นะฮะอ่าฮะแล้วก็เกิดความหวาดกลัวเกิดความหวาดระแวงนะฮะเรื่องการสื่อสารรัฐบาลก็เป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับ
นะครับผม
คนอาจจะคิดว่าเป็นโอมิครอนธรรมดาไม่ใช่สายพันธุ์
ก็รัฐบาล
หมายถึงว่าอาจจะเชื่อว่าเป็นการติดเชื้อโควิดสายพันธุ์อื่นไม่ใช่โอมิครอนแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นโอมิครอนก็น่าจะบอกนะว่าเพื่อให้คนได้ระวังตัวได้มากกว่านี้นะฮะเพราะมันติดเร็วไงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เราบอกว่าการล็อกดาวน์ครึ่งกลางเนี้ยมันจะเอาไม่อยู่เนี่ย เราไม่ได้มองว่า เราดีใจนะที่ว่าไอโอมิครอนเนี่ยมันเป็นแล้วมันตายน้อยมันไม่เสียชีวิตนะฮะมันไม่ได้รุนแรงแต่ว่ามันก็ต้องการรักษา
ครับ
มันต้องการการรักษาอยู่ดีประเด็นก็คือว่าถ้าสัปดาห์หน้าเนี่ยทะลุหลักหมื่นเนี่ยนะคุณสมชาย ฮะ เจ็ดวันก็เป็นแสนนะหลักหมื่นเนี่ย
ครับอืม
อ่ะฮะถ้า4 สัปดาห์ก็400,000ครึ่งล้านนะ
ครับ
เออผมก็ยังมองว่ารัฐบาลจะรองรับยังไงที่บอกรองรับได้รองรับได้เนี่ยผมก็กลัวว่าก็จะเกิดเหมือนตอน
ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง
เดลต้าอยู่ดี อืมใช่ครับกรณีของเดลต้าอยู่ดี
ครับ
นะครับก็จะเกิดความวุ่นวายแล้วผมว่าอาจจะเกิดความวุ่นวายมากกว่านั้น
ตอนนี้เราก็
มันไม่ได้เรื่อง ใช่
เห็นภาพว่าต่างจังหวัดก็พูดถึงการเตรียมความพร้อมเรื่องเตียงเรื่องสถานพยาบาลเรื่องบุคลากรทางการแพทย์
มันไม่ใช่เรื่อง อ่าฮะ อ่าฮะ
คือเขาก็พูดแบบในสโคปแบบนี้ว่ามีความพร้อมเตรียมนู่นเตรียมนี่แต่
อ่าฮะ ใช่ใช่ ครับผม
เหมือนกับเตรียมเหมือนกับนโยบายสั่งมาอย่างนั้นไงก็ต้องทำไงแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะบอกประชาชนด้วยว่าวันนี้ติดโอมิครอนเท่าไหร่เพื่อให้เกิดการตื่นตัว
ครับผม อ่าฮะ
เพื่อให้เขากลัวกันมากกว่านี้ทุกวันนี้เขากลัวอยู่แล้วแหละแต่ว่าถ้า
อืม เขากลัวอยู่แล้วใช่ใช่
ลงรายละเอียดสักหน่อยก็ได้ก็น่าจะยิ่งดียิ่งขึ้นนะฮะตื่นตัวครั้งเดียวจบจบแล้วหยุดเชื้อไม่ติดมันก็จะเป็นผลดีมากกว่าถ้าเป็นอย่างนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับอ่าฮะแต่รัฐบาลก็คงจะถูกแรงกดดันจากภาคธุรกิจนะ
ครับ
ผมดูแล้วก็คือร้านอาหารยังเปิดได้3 ทุ่มไม่ไปกระทบห้างไม่ไปกระทบอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ยังอยู่ก็คงจะรัฐบาลก็คงจะ ก็ต้องกัดฟันนะผมว่าถ้าสัปดาห์หน้าหลักหมื่นเนี่ยขึ้นหลักหมื่นแล้วหลักหมื่นติดกัน4-5 วันเนี่ยนะฮะก็ผมว่าวันศุกร์มันก็ต้องมีอะไรเข้มข้นกว่านี้แหละนะฮะอย่างที่บอกว่าถ้าปล่อยไปวันละหมื่นวันละหมื่นเนี่ยไม่ต้องวันละ30,000แล้วฮะ
ครับ อืม
ผมเอาแค่วันละหมื่นเนี่ย
ครับ
นะฮะ คุณเจอ7 วันนี้แค่70,000แล้วนะ
ครับ
ครับผม ครับผม
เอาละ ท้ายที่สุดแล้วก็เดี๋ยวก็จะรู้ว่ารัฐบาลจะ
ใช่ครับ
อั้นอยู่ไหมจะ
สัปดาห์ ใช่ครับ
เอาใจผู้ประกอบการ
สัป
ต่อไปไหวไหมนะฮะ
ไหวไหมใช่ถูกต้องคุณสมชายผมว่าสัปดาห์เนี่ยนะสัปดาห์หน้าเนี่ยนะตีตั๋วจองเลยนะคุณสมชาย
รู้ผล ครับ
โอมิครอน5 วันเลยนะครับผมไม่ต้องเรื่องอื่นเลยครับผม
เพ
ผมว่านะ
ราะว่ามาแน่ๆถ้าเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เออ ครับผมครับผมนะฮะยังไม่ถึงจุดพีคสุดนะครับยังหาจุดพีคจุดสุดไม่ได้นะครับว่าจะไปจบที่ไหน
ครับ
นะฮะ
ที่พูดแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าทำให้ตื่นกลัวอะไรนะแต่ว่าเราเอา
ครับผม ใช่ครับ
สถานการณ์ที่จริงมาพูด
แต่ว่าเราทำให้ตระหนักนะครับใช่ ถูกต้องครับคุณสมชายเราไม่ได้หวังว่าสร้างความตื่นกลัวนะครับแต่ว่าเราอยากให้ตระหนักแม้แต่เราเองเราก็ระวังตัวกัน
ครับ
นะครับทุกวันนี้ครับผม
ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีอะไรคืบหน้ามีอะไรความเคลื่อนไหวต่างๆเรามาคุยกันต่อนะฮะวันนี้
ครับ
คงต้อง
ครับผม
พอแค่นี้นะคุณเกี้ยงเพราะเวลาหมดอีกแล้วนะฮะ
ครับผมคุณสมชายครับ
ครับขอบพระคุณนะครับที่มาร่วมพูดคุยนะฮะ
ครับสวัสดีครับ ครับ
สวัสดีนะครับ ครับคุณเกียรติศักดิ์ผิวเกี้ยงนะครับเป็นหัวหน้าข่าวเศรษฐกิจนะครับพรุ่งนี้ถ้ามีอะไรคืบหน้ามีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับมาตรการต่างๆอะไรที่มันจะเข้มข้นหรือไม่เข้มข้นก็แล้วแต่นะครับ ถ้ามันเกี่ยวพันกับความเป็นอยู่เกี่ยวพันกับ การใช้ชีวิตประจำวันของประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยเราก็จะนำมา บอกกล่าวให้กับแฟนเพจของเราได้รับทราบนะครับขอบพระคุณ ทุกท่านนะครับแฟนเพจเราที่ได้มีคอมเมนต์เข้ามาได้ติดตามเรานะครับสื่อสารกับเรานะครับ ติดตามเราทุกวันนะครับช่วงเย็นๆแบบนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมและทีมงานลาแฟนเพจไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story